สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวอิสาน บ้านดงมูลนะคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำฮอร์โมนนะคะ เป็นฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดนะคะ รวมกันแบบ ทูอินวัน นะคะ รวมกันในขวดเดียว ใช้ทีเดียวจบนะคะ ไม่ต้องใส่สองรอบนะคะ คือเราจะทำฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดนะคะ รวมกันในขวดเดียวค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือมีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ นมจืด เป็นนมจืดที่เราซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะคะ เป็นนมจืดกล่องหนึ่งนะคะ ก็ไข่สามฟองนะคะ เราทำ เราทำจำนวนไม่เยอะนะคะ เราทำพอไว้ใช้ในบ้านเท่านั้นนะคะ แล้วก็น้ำตาลนี่ก็เราจะใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ เรามีน้ำตาลทรายขาวเราก็ใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ เราจะตอกไข่ลงไปก่อนนะคะใครอยากใช้แบบสูตรเข้มข้นนะคะ จะใช้ไข่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะเปลือกไข่เราไม่ทิ้งนะคะ เราเก็บไปตากแดดไว้ทำปุ๋ยนะคะ เราก็จะตีไข่ให้แตกนะคะ เราตีไข่ให้แตกนะคะ ให้แตกละเอียดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการย่อยสลายนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปสองช้อนแกงนะคะ ไม่ต้องตวงนะคะ ก็แค่เต็มพอดีค่ะ ไม่ต้องแบบปัดหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่แล้วก็ตีน้ำตาลให้ละลายก่อนนะคะฮอร์โมนไข่นะคะ บวกกับฮอร์โมนนมนะคะ แล้วก็ใช้ประโยชน์คล้ายคลึงกันนะคะ แล้วก็ใช้ใส่โป๊กกี้นะคะ ฉีดพ่นทางใบหรือว่าจะใส่ลงไปในน้ำนะคะ ที่เราปลูกผักหรือว่าใส่ผสมน้ำลดลงไปในดินก็ได้นะคะ บำรุงผักพืชผักได้ทุกชนิดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวนี่ก็จะมีจุลินทรีย์นะคะ ช่วยย่อยสลาย โปรตีนนะคะ จากไข่ค่ะ นมเปรี้ยวนี่เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่นมเปรี้ยวลงไป แล้วก็จะใส่เป็นนมจืดนะคะ เป็นนมวัวนะคะ จะดีกว่านมเป็ดนมถั่วเหลืองนะคะ ใช้เป็นนมจืดจากวัวนะคะ ในการนำไปใช้บำรุงพืชนะคะ เราก็จะได้โปรตีนจากไข่แล้วก็นมค่ะ นมเปรี้ยวเราใช้เพื่อย่อยสลายนะคะ ในการจุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายโปรตีนจากไข่แล้วก็ไข่นี่คะ แล้วก็ใช้เป็นอาหาร ของจุลินทรีย์ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำใส่ขวดนะคะนำ หมักเก็บไว้ใส่ขวดนะคะสามวัน ขวดที่ใช้นี่เราแนะนำเป็นขวด ขอใช้เป็นขวดน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าจะมีความหนานะคะ รับแรงดันของ น้ำหมักได้นะคะ เพราะว่า จุลินทรีย์ไข่ กับจุลินทรีย์นมเนี่ยนะคะ เวลาเราหมักไว้นะคะ เขาจะมีแก๊สอยู่ข้างใน เราจะต้องทุกวันนะคะ เราจะต้องเขย่านะคะ กลับหัวกลับด้านแบบนี้นะคะ ทุกวัน ก่อนที่เราจะเขย่าเราจะเปิดฝาแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้แก๊สคลายก่อน แบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยปิดเข้าไปใหม่ แล้วเราค่อยเขย่ากลับหัวนะคะ เราก็จะนำใส่ขวดนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ขวดเป็นน้ำ น้ำเปล่าธรรมดานี้ ขวดเขาจะน่าจะทนแรงดันของไข่ไม่ได้นะคะ อาจขวดอาจจะแตก แต่ถ้าเป็นน้ำอัดลมนี้ขวดเขาจะ หนานะคะ เราก็จะ เท ลงไปใส่ใส่ขวดนะคะ เสร็จแล้วเราเราก็จะปิดฝานะคะ เก็บไว้ในที่ร่ม สามวันค่ะ เราก็จะนำไปใช้ได้นะคะ ทุกวันนะคะ เราจะมาเปิดฝาค่ะ เปิดฝาเพื่อคลายแก๊สออก แล้วก็ปิดให้สนิท แล้วก็เขย่าแบบนี้นะคะ เขย่ากลับด้านแบบนี้ทุกวันนะคะ ครบสามวันก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ วิธีทำฮอร์โมนไข่บวกนมสดเนี่ยนะคะ แบบ ทูอินวัน นะคะ จบในขวดเดียวนะคะ เราก็จะนำไปใช้กับพืชได้เลยนะคะ เราไม่ต้องแบบว่าฮอร์โมนไข่ อย่างหนึ่งฮอร์โมนนมสดอย่างหนึ่งนะคะ เราใช้รวมกันได้นะคะ แต่ว่าเราต้องใช้ห่างกันนะคะ สิบห้าวันนะคะ แต่ถ้าเราใช้รวมกันในขวดเดียวเราก็จะใช้ได้ทีเดียวไปเลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากคอยเวลาอยู่นะคะ เมื่อครบสามวันแล้วนะคะ อัตราการใช้ก็คือ นะคะ ฮอร์โมนไข่นี่นะคะ ห้าถึงสิบ ซีซีนะคะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ใช้ฉีดพ่นทางใบนะคะ หรือว่าเราจะใช้แบบ ห้าถึงสิบ ซีซีนะคะ ผสมน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ใช้รดทางต้นก็ได้นะคะ ใช้บัวรดน้ำรดตามโคนต้นก็ได้นะคะ ใช้ควบคู่กันไปได้เลยค่ะ เราจะนำฮอร์โมนไข่นะคะ มาฉีดพ่นผัก เราฉีดพ่นนะคะ ผักของเรานะคะ ในช่วงเช้านะคะ เพราะว่าปากใบจะเปิดนะคะ นี่ผักของเรางามนะคะ เราใช้เป็น ฮอร์โมนนะคะบำรุง